น้องกวินอยากเดินแล้วครับแม่ มีโมเมนต์ให้คนรักเด็กได้อมยิ้มแก้มแทบปีกกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอล่าสุดของน้องกวินอัศวิน ที่คุณแม่ซุปตาร์ ศรีริต้า เจนเซ่นได้นำมาโพสต์ลงบนอินสตาแกรมสตอรี่เอาใจพี่ๆแฟนคลับ ภายใต้แคปชั่นที่ว่ากวินอยากเดินแล้วครับคุณแม่ ซึ่งในคลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นโมเมนต์ที่ถูกบันทึกไว้ขณะที่ศรีริต้า เจนเซ่นกำลังโชว์สเต็ปย่ำเท้าดุกดิก โดยมีคุณแม่ริต้าคอยประคองแขน พร้อมกับส่งเสียงเชียร์ลูกชายตัวน้อย ด้วยความตื่นเต้นอยู่เป็นระยะ ส่วนทางด้านน้องกวินเองที่ดูเหมือนจะชอบการเดินเอามากๆ ก็ดูตั้งอกตั้งใจกับการฝึกครั้งนี้ไม่แพ้กัน พร้อมด้วยแววตาบวกกับลีลาการก้าวเท้าฉับๆ เห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูเป็นที่สุดครับ ไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
โอ้โห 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 กวินก้าวขาฉับๆเลยเหรอครับ ก้าวขาฉับๆเลย โอ้โห อะไรจะก้าวขาฉับๆเลยเหรอครับ เก่งครับ โอ้โห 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 กวินก้าวขาฉับๆเลยเหรอครับ ก้าวขาฉับๆเลย โอ้โห อะไรจะก้าวขาฉับๆเลยเหรอครับ เก่งครับ
ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ